หมวกผักตบชวาจากร้านชวาวาดจังหวัดพะเยาค่ะ นี่นะ เอ้า ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอพี่เบนเนทก็นำเสนอแนวใหม่ไงคุณผู้ชมจะได้ไม่เบื่อด้วยผักผักตบตบเหมือนในละครเลยพี่เบนเนทเอาไหม ไม่ได้เหรอคะก็แหมหมวกผักตบชวาก็เล่นมุกหน่อยเล่นกับน้องหน่อยสิ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม หมวกผักตบชวาจากร้านชวาวาถึงแม้ว่าชื่อแบรนด์จะดูเก๋ไก๋ทันสมัย แต่เจ้าของแบรนด์เนี่ยเป็นคุณป้าวัยเกษียณที่ไม่ยอมเกษียณไปตามวัยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าป้าวาดประธานกลุ่มเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าอายุจะมากก็ยิ่งทำให้ประสบการณ์และความคิดเนี่ยมากขึ้นไปด้วยค่ะป้าวาดนะคะ จึงจัดตั้งกลุ่ม รวบรวมคนที่มีทักษะมีฝีมือในจังหวัดพะเยาเนี่ยมาทำเครื่องจักสานเพื่อเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยค่ะแต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม เครื่องจักสานเนี่ยก็ถูกใจคนทุกเพศทุกวัยด้วยละค่ะ เก๋มากนี่เข้ากับ summer สุดๆไปเลย สินค้าร้านนี้ไม่ได้มีแค่หมวกเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายให้เลือกกัน และนอกจากผักตบสีธรรมชาติแบบหมวกนี้แล้วเนี่ย ร้านนี้เขายังเพิ่มไอเดียแต่งแต้มสีจากธรรมชาติแท้ๆ ไม่ว่าจะเป็นโคลน ครั่ง ยอดสัก หรือดอกไม้ที่ให้สีต่างๆ ลงไปด้วย ทั้งสวยทั้งดีอย่างนี้มาตำกันด่วนเลยจ้า